เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ขณะนี้ท่านกำลัง
Can you take these technological
รับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนล
systems evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
NSS 6 ในระบบ KU band
and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean, and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันพุธครับ
ใช่แล้วก็จะเป็นวันเข้าพรรษาด้วย
ครับ
ทั้งเข้าพรรษาวันศุกร์ แต่ว่ารายการนี้จะไปออกอากาศอีกทีในวันเข้าพรรษาด้วย
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเห็นผมนึกว่าเป็นวันพฤหัสไงต้องบอกแต่วันนี้วันพุธ
ใช่คุณมาทำไม
คุณให้ผมมาทำไมฮะ
มาก็สาย
เฮ้ยผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ
โถ คุณมาเร็วผมมาสายโอ้โห
เอ้าเหรอ
นิสัยดีจริงๆวันเข้าพรรษาครับก็ต้องทำจิตใจให้เบิกบานนะฮะ
ครับ
วันนี้ท่านใดแสดงความเห็นก็จะเย็นๆเบาๆหน่อย
คุยกันคำสนุกสนุก
คุยกันสนุกๆนะ
มีเรื่องอะไร
วันนี้เราไม่มีประเด็นด้วยนะ
วันนี้
ขาเก่าคุณจะคุยอะไรก่อน
เรื่องคาร์บอมไหม
โอ้โหดูหน้าน้องแต้วเนี่ย
จะเอาแต้วก่อนใช่ไหมน้องแต้วก่อนใช่ไหม
เอาแต้วก่อนดิ
น้องแต้วก่อนเนี่ยที่ถวาย
ดูหน้า เอ้ย
ไม่รู้จะครอบยังไงเต็มเต็มหน้าไปเลย <laughs> ทั้งตัวนี่ผ้าเต็มหน้าเลย น้องแต้วถวาย
ใช่ไหมตอนนั้นผมบอกคุณแล้วให้เรียนโรงเรียนกีฬาที่ชลบุรี
นั่นน่ะไม่งั้นผมได้ 13 ล้านไปแล้ว
คุณก็ไม่เชื่อ ตอนนั้นมันยังไม่มียุคคุณ มันเพิ่งมีตอนหลัง
ไม่ตรงนั้นฝึกให้ตายเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึงหรอกเหรียญขนาดนี้โอลิมปิกอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม แล้วเป็นไงล่ะ
โอ้ได้13 ล้านเลยอ่ะ แล้วเอาเหรียญ
โรงเรียนกีฬานะไม่ใช่โรงเรียนกากี
ใช่กีฬา
ถ้ากากีเนี่ยต้อง
กากี ต้องโดนพญาครุฑจิก
โรงเรียนกากีต้องเป็นอย่างนี้ต้องซ้อมก่อน
อ๋อ
ป้องกันโกงอย่างนี้ โรงเรียนกีฬานะฮะอันนี้โรงเรียนกากี เนี่ยคือเดินเข้าไปเป็นสีกากีเนี่ย
สอบพระ
ตลกเนอะ ดูดิสอบเข้าตำรวจต้องมีวางแผนความพร้อมมาตรการป้องกัน
ใส่เสื้อ
มั่นใจว่า3 กับ 5
เป็นการสอบครั้งแรกที่ใส่เสื้อยืดและกางเกงวอร์มก็ไปเรียนไปสอบ
ไม่โกงแน่ๆเนี่ยค้นกันทุกอนูขุมขน
ครับ
เ
เฮ้ย ชีวิต
แต่ว่าก็ดีอย่างนะถ้าหากว่า รู้จัก การซุกซ่อน
อืม
อุปกรณ์ไฮเทคไว้ในทุกซอกหลืบของร่างกายพอเวลาเป็นตำรวจก็จะได้ไปจับ
อ่า ให้ถูกที่
พวกยาบ้าเก่ง
อ่าซุกไหน
<laughs> เพราะพวกนั้นก็ซุกเหมือนกันนะ
เออ
เวลาแต่ละคนที่เข้ามาทางสนามบินเนี่ย
หรือว่า
ซุกข้างหน้าซุกรูหลังรูหลัง
ก่อน ก่อนเข้าห้องสอบให้กินยาถ่าย <laughs> เผื่อซุกไปตรงนั้น
โอ้โหโอ้ยอย่างนี้แย่เลยนะสอบไปตดไปโอ้ยอย่างนี้สงสารพอดีไม่เป็นอันสอบกันเดี๋ยวไอ้นั่นปูดไอ้นี่ปาด
มันไม่ตด ไม่ตดเนื้อออกมาด้วย
ไอ้นั่นปูดไอ้นี่ปาดครูคุมสอบโอ้ต้องใส่เนี่ยหน้ากาก
เออ กันพิษ
มีอะไรอีกครับเฮียนพ
อ่ะ เรื่องอาคาบอมแล้วกันอาทูที่มัน รู้สึกว่ามันจะ
ครับ
มากันถี่ครับ มากันนะมากันบ่อยและถี่
เพิ่งจะยิงไป4 ศพอย่างอุกอาจนี่คาร์บอม
ครับอันนี้ โรงแรมอีกแล้วที่ปัตตานียังไงนะ อืม
ฉบับนี้ก็พลาดใหญ่เลย
ครับ
คือโรงแรมชื่ออะไรนะฮะ
โรงแรม CS โรงแรม CS ปัตตานี
โชคดีที่ครั้งนี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
ครับ แค่ ทรัพย์สินเสียหายเฉย
แต่ดูแล้วเป็นคาร์บอมใช่ไหมฮะ
อืม
ไฟดับทั้งเมืองเลย
ครับ
เขาจะอยู่ยังไงเนาะชาวบ้านนักท่องเที่ยวเนาะ
อืมเกินไม่รู้ยังไง
แต่ขอบคุณนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะผมขอบคุณจริงนะ
เออเขามีอย่างนี้เขาไปกันน่ะ
ผมขอบคุณจริงเพราะผมยังไม่เคยไปเลยพูดตรงๆ
แสดงว่า เมืองเขาแสดงว่าก็มีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆเพียงแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์
มีปัตตานีนราธิวาสยะลานี่ทะเลสวย
ใช่แต่พอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยคนส่วนมากที่รู้แล้วเฮ้ย ยิงกันบ่อยไม่กล้าที่จะไป
แต่คนที่ไปนี่ขอบคุณจริงๆนักท่องเที่ยวมาเลเซียหลายคนเขาเข้ามานะอย่าง
ครับ อืม
ตอนปีใหม่สงกรานต์อะไรอ่ะ
อืมรายได้เขาก็ให้คนในพื้นถิ่นเขาได้
แล้วก็ต้องขอบคุณ ผู้คนที่ยังคงอยู่อาศัยที่นั่น
ใช่
นะฮะนะ
ครับที่ยังไม่หวาดผวาตามเหตุการณ์ไป
คือคงหวาดผวานะแต่ไม่รู้จะไปไหนนะ
อืม ใช่
นะครับเอาใจช่วยทุกท่าน
ครับ
แล้ววันนี้ก็เอาใจช่วยทุกท่านด้วยประเด็นนี้ด้วยฮะ
เรื่องครับ
เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ
อืม
หักด้ามพระด้วยเข่า
อ่า เอ๊ะวันนี้วันอะไรอ๋อหิน
ขอหวยมีดพระโอ้ประเทศนี้
<laughs>
มีด
มีดตัดไหว
มันเป็นมีดอะไรเฮียนพ
ลูกนิมิต มีดตัดไหวลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดอ่ะลูกเม็ด
ให้เห็นเต็มๆหน่อย
รูปมีดอ่ะ
เนี่ยมีด
อ่า
เนี่ยฮะเขาขอหวยจากมีดอันนี้ไปขอยังไงอ่ะ
ไม่ได้ขอหวยด้วยเหมือนลอดท้องช้างด้วยนะน่ะเหมือนลอดท้องช้างอ่ะ
อ๋อต้องลอดมีดก่อน
เออ
เขาเป็นมีดยักษ์ตัดหวายฝังลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
อ๋อมีผู้ขอจากมีดยักษ์ถูกลอตเตอรี่มาหลายงวด
อืม
ไม่
ที่สุพรรณเนี่ยที่สุพรรณ
คืออย่าลืมนะฮะเวลาอย่างนี้มันมีทั้งคนถูกและไม่ถูก
เออ
แต่หนังสือพิมพ์และรายการเราชอบรายงานแต่คนถูก
เออ
แล้วเวลาเขารายงานไหมมีจน หลังจากมีผู้มาขอจากมีดยักษ์จนถูกลอตเตอรี่มาหลายงวดแต่เขาไม่รายงานว่าหลังจากมีผู้มาขอจากมีดยักษ์
เจ๊งไปหลายคนเหมือนกัน
จนมีคนไม่ถูกลอตเตอรี่มาหลายงวด
เจ๊งไปหลายแสนหลายล้านเหมือนกัน
ใช่ไหม เราเลยไม่รู้สัดส่วนของคนถูกกับไม่ถูกอะไรมากกว่ากัน
เออ นั่นน่ะสิ
นั่นนะ
แล้วเสนอในสิ่งที่ดีงามเนี่ย
อยู่ที่ไหนเนี่ย
สุพรรณ
วานอนนิวาส
สุพรรณป่ะ
สกล
สกลเหรอ
แหมอำเภอนี้เขาน่าอยู่นะวานอนนิวาส
เออ
วานอนนี่ลิงใช่ไหม
ลิงนิวาสก็คือบ้านลิงที่อยู่ของลิง
บ้านลิง ขณะที่คอหวยเมืองย่าโมลุมซื้อเลขเด็ดหลวงพ่อคูณนะฮะ
ครับ
งวดนี้เลขเยอะมาก
1 ถึง 9 0 ถึง 9ครับมีทุกตัวครับเลือกกันครับ
บอกมีเลขมงคล เลขนายกเลขอดีตนายก
ครับ
นะฮะ เลขโอลิมปิกยังเป็นเลข
เออ เยอะแยะหมด
มีดพระยังเป็นเลขครับ
ไม่แน่ น้องแต้วได้กี่กิโลอ่ะ
น้องแต้วก็ยังเป็นเลขฮะ
3 ตัวเลยนะ3ตัว
นี่คอหวยโคราช9821 89เลขอายุหลวงพ่อคูณ
อืม
ดูกันครับคุณผู้ชมฮะ
ครับครับ
หัวงูเห็นเลข5 cc เอาเข้าไป
โอ้ ข่าวนี้อ่านเยอะเนอะ
บางที
<laughs> เออ
มันจะไม่ออกเลขที่ออกในทีวีเนี่ย
ครับ
อาจจะเลยไป1หรือ2ตัว
อืม
ผมก็มัวไปเรื่อย
<laughs> เออ
บางคนซื้อไป20เลข
อ่า
ถูกโป๊ะแต่หักลบต้นทุน
เจ๋ง
กำไร100โอ้ย
<laughs>
ไม่ต้องซื้อหรอก
เล่นกันทั้งวันทั้งคืนเหมือนเล่นไพ่แล้วทั้งวันทั้งคืนได้กำไรอยู่น้อยนึง
เดี๋ยวนี้ก็เล่นหกก็มีหวยหุ้น
หวยหุ้น
เวลา SET Index ปิดอ่ะ
อ่า อ๋อ อืม
1,360.75
แล้วเขาก็
เขาก็เล่นกันตรง 75เล่นตรงจุดหลัง
อ๋อเลขสุดท้าย อืม
แล้วจุดข้างหน้าก็เล่นอีก
อืม
นะเขาว่ากันไป
ครับ อ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงประเทศไทยนี่จะเป็นแหล่งกบดานของ
มีอะไรอีกครับ
ผู้ทำผิดกฎหมายจากต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ยเหมือน เป็นเม็กซิโกของเอเชียหรือเปล่า
เมืองไทยเมืองยิ้มเมืองไทยเมืองยิ้ม
มีข่าวนี่ก็เป็น
นี่นะมาเฟีย
ผู้ต้องหา
หน้าตาเงี้ยเหรอ
อืมเป็น
ไม่เห็นเหมือนดอนคาริโอเน่แบบ Godfather เลย
เนี่ย <laughs> เป็นผู้ต้องหาอันดับหนึ่งของเบลเยียมเลยนะ ที่เบลเยียม
อันดับหนึ่งเลยเหรอของเบลเยียม
เขาต้องการ ตัวมัน
อ้าวเบลเยียมนี่ไอ้นี่นี่ว่าแมกนัมอะ <laughs>
อะไรวะ แมกนัมเหรอ เอ๊ะอันดับหนึ่งของ
ช็อกโกแลต อ้าว
ไอติมที่แพงที่สุดในตู้
40กินข้าวกะเพราไข่ดาวได้จานหนึ่ง
อืม อ่า
แม่นะกินกันหมดนะโฆษณามันเจ๋งต้องยอมรับให้ไอติมยี่ห้อนี้ตอนนี้โฆษณามันกินแล้วมันแลดูแบบเป็น
อืม ใช่ ไฮโซ
คุณนายเป็นไฮโซมีคนลุมล้อม
เออ เออ
กินไอติมแท่งเดียว
กินไอติมแท่งหนึ่งโอ้ยนี่มีตังค์นี่หว่า
โถแล้วมากบดานที่ภูเก็ต
อืมแล้วก็โดนจับได้
เป็นมาเฟียตัวเอ1 ใน 5มีบัญชีดำคดีติดตัวอื้อซ่า
ครับตำรวจไทยเก่ง
ตำรวจไทยเก่งครับ
กว่าตำรวจเบลเยียม
ส่วนคนนี้ยังไม่ได้ไปภาคใต้นะครับนี่ฮะ มีหลายท่านถาม
ครับ
เก่งมากทำไมไม่ไปช่วยภาคใต้
อ๋อ
ไม่ใช่คนนี้คนนี้อ้ายนั่นนายก
<laughs>
คนนี้
อ๋อ
คุณเฉลิม กับผบ.ตร.ฮะ
ผมนึกคนใส่แว่น
ไม่ใช่ คนใส่แว่นเป็นผู้ต้องหาอายุ25มันขนยาบ้าล้านกว่าเม็ดอ่ะ
เอาไปขายเอาไปขายเย็นน่ะ
กว่า 300 ล้านมันได้เงินง่ายเนาะยาบ้านะเห็นนกใครๆก็อยากได้เงินง่ายๆ
ถ้าเผื่อหลุดมานี่เขาก็มีตังค์ใช้กันอื้อซ่า ถ้าเผื่อไม่หลุดก็
นั่นไง
มีข้าวกินฟรีๆอื้อซ่าเหมือนกัน
ก่อนเบรกนี่ครับเฉลิมปัดคุมใต้บอกมีหน้าที่บูรณาการ3ส่วน
อ่า
หลายท่านบอกคุณเฉลิมเก่งเหลือเกินรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องไปปราบภาคใต้หน่อย
เออ ครับ เป็นตำรวจปราบปราม
บอกชมบอกตำรวจทำงานดีอยู่แล้วไม่ขันน็อต
เดี๋ยวก็หลวมแล้วครับไม่ขันน็อต
ฝั่งพรรคฝ่ายค้านบอกไม่กล้าไป
อืม
เอาเดี๋ยวเราเบรกก่อนครับ
ครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะวันนี้ฟรีสไตล์ครับคุยกันได้เต็มที่ทุกผู้ทุกนามทุกสายทุกภาคทั่วไทย
ครับ
ครู่หนึ่งครับ
ครับผม
ปาฏิหาริย์ของการลดความอ้วนที่ได้ผลเกินคาด สามารถทำให้คุณได้เห็นกับตา
เมื่อก่อนเวลาที่ฉันไปซื้อเสื้อผ้า พนักงานขายมักจะบอกกับฉันว่า ลองไม่ได้ไม่มีไซส์ใส่ไม่ได้ ตอนนั้นฉันน้ำหนัก 85 กิโล ฉันลองลดความอ้วนมาหลาย